สวัสดีครับผม มาก็ยินดีนะครับกลับมาอีกครั้งนึงนะครับนะครับซีรีส์ติดตามการเทรดนะครับเราก็คิดว่า เราจะ ไม่ทำต่อแล้วนะครับเพราะว่าซีรีส์ติดตามการเทรดเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะครับจริงๆเราก็ไม่มีที่อะไรเลยนะก็คือแค่เทรดนะครับก็รอ stop loss กับรอขายคือมันก็แค่ซื้อกับขายนะครับ แค่นั้นนะครับเทรดเนี่ย นะครับที่จริงแล้วเทรดอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนะครับถ้าไม่เสียตังค์ก็ได้ตังค์ อันนี้จริงๆนะคุณอยู่ในตลาดเนี่ยมามันมีแค่2อย่างคือมึงไม่เสียมึงมึงไม่เสียมึงก็ได้แต่เวลาเราได้เราก็รู้ว่าเราได้เพราะอะไรเราเสียเพราะอะไรเราก็รู้อยู่แล้วอันนี้ซีรีส์ติดตามการเทรดก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มันก็ไม่มีอะไรนะฮะจริงๆแล้วเราก็พยายามทำออกมาให้ดีสุดที่เราจะทำได้นะครับซีรีส์ติดตามการเทรดนะเพราะว่า นะครับเราอยากให้คนเนี่ยได้รู้อะไรที่เรารู้นะครับประมาณนั้นนะแชร์กันไปนะถ้าเรารู้อะไรแล้วก็รู้สึกว่าคลิปไหนมีประโยชน์อะในซีรีส์นั้นก็แชร์ไปถ้าไม่มีก็ไม่ต้องแชร์นะครับนั่นแหละแค่นั้นแหละ แต่คราวนี้เรา ผมก็บอกตรงนะครับว่าแบบ ผมโตขึ้นนะครับ การเล่นเกมมันก็ไม่ใช่มาเล่นเกมมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบมันขนาดนั้นคือผมชอบถามว่าชอบเล่นเกมไหมก็ชอบแต่ถามว่าไม่เล่นได้ไหมก็ได้ไม่รู้สิมันอายุเยอะขึ้นมั้งเราก็รู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยเราไม่ได้มาทางสายเนี่ยนะครับอย่างเช่นแบบ หลายๆคนนะแบบก็ชอบเล่นเกมอยู่เรื่อยๆใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกความชอบการเล่นเกมมันน้อยลงมั้งมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนผมรู้สึกว่าแบบมันแทบจะไม่หลงเหลือความชอบแล้วนะครับประมาณนะ ก็คือแบบ เล่นบ้างเล็กน้อยนะครับนะเพราะว่าต้องทำงานนะครับแต่คิดว่าถ้าที่ถามว่าเลิกมันก็ไม่เลิกหรอกก็เล่นวันหนึ่งก็ 2-3 ชั่วโมงแต่ถ้าเป็น Arma 3อะ Arma 3นี่ editor อย่างเดียวนะผม editor Arma 3อะ 4-5 ชั่วโมงได้เลยนะถามว่า editor คือการเล่นเกมไหมผมก็ตอบไม่ได้เพราะแม่งไม่เหมือนเล่นเลยเหี้ยมันไม่เหมือนเล่นอ่ะมันเหมือนกับแบบ มันเหมือนกับผมกำลังวาดรูปอยู่มันเหมือนกับผมกำลังวาดรูปอยู่และรูปที่ผมวาดเนี่ยผมอยากให้มันเป็นแบบไหนผมอยากให้มันเป็นยังไงก็แค่นั้น นั่นก็คือ editor ใน Arma 3แต่ถ้าเล่นเกมก็สู้เล่นอะ LL พวกเนี้ยนะครับคือแบบคุณก็เล่นเกมแต่แบบ ผมรู้สึกว่า editor มันไม่เหมือนเกมอะนะครับนั่นแหละนะครับที่จริงแล้วเราก็หลายๆอย่างนะในชีวิตก็เลยคิดว่าว่ะ แล้วเรามาถ่ายซีรีส์หนึ่งกันดีกว่าซีรีส์ชื่อว่าติดตามนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากทำมากสุดนะตอนนี้คือทำงานเกี่ยวกับการลงทุนนะครับแบบคืออยากจะหาเงินแล้วก็เอามาลงทุนเอามาเทรดนะครับแล้วก็ ปั้นพอร์ตไปเรื่อยๆนะจนทำกำไรได้มากๆแล้วก็มากพอให้เราเนี่ยแบบไม่ต้องทำงานประจำ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากทำให้ได้สุดเลยนะเราแม่งก็รู้เรื่องน้อยอ่ะเอาพูดตรงอ่ะเราจมอยู่กับการเทรดนะครับนั่นแหละแต่เราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการลงทุนอะไรขนาดนั้นเราก็แบบเฮ้ยไอ้ยี่สมัยนี้ ChatGPT ก็มีแล้วอ่ะ บางที ChatGPT ก็ตอบถูกบ้างไม่ถูกบ้างนั่นเราไม่สนแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาลองมาดัดแปลงใช้ดูดีไหมแล้วก็ลองดูนะครับประมาณนั้นก็ลองศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้วยหลังจากนี้เนี่ยช่องนี้ก็จะ มันทรงๆเหมือนบล็อกอะแต่มันไม่ใช่บล็อกอะผมกำลังจะทำซีรีส์หนึ่งเป็นซีรีส์ที่ผม คิดว่าถ้าผมอายุเยอะแล้วผมกลับมาดูอะ ผมว่าน่าจะสนุกนะครับเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าผมอยากถ่ายช่วงเวลาที่ผมอายุเท่านี้ไว้นะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆวันนี้จนวันนี้ผมใกล้ตายเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าผมย้อนกลับมาถ้าผมอายุเยอะแล้วผมย้อนกลับมาดูเนี่ยผมคงจะรู้สึกสนุกแล้วถ้าผมใกล้ตายแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าผมใกล้ตายเงี้ยแล้วผมก็กลับมาย้อนดูสักหน่อยเงี้ยผมก็รู้สึกว่าแม่งก็ผมรู้สึกว่ามันก็จะน่ามีมันก็สนุกดีนะ นั่นซีรีส์นี้ชื่อได้ว่าซีรีส์ชื่อว่าติดตามแล้วกันมันไม่เชิง vlog อ่ะมันเชิงว่าผมจะไปถึงฝันหรือเปล่าประมาณนั้นนะอ่ะโอเคนะครับซึ่งเราก็เลยทำการเปิดพอร์ตบัวหลวงนะครับเพราะว่าค่าธรรมเนียมบัวหลวงก็ถูกมากนะครับแล้วก็ซื้อหุ้นไปมันก็มี BTS Gift ปตท. แล้วก็มีตัวเฮียวะ นะครับแล้วก็มีตัว TTB ซึ่งเราก็ไปเช็คปันผลมาแล้วล่าสุดที่เขาเพิ่งจ่ายไปปีนี้นะครับก็เป็นที่ตกใจว่าส่วนใหญ่แล้วว่าจ่ายปันผลน้อยแต่ว่าอีตัวเดียวที่จ่ายปันผลเยอะนะครับส่วน BTS Gift แบบผมไม่รู้เขาจ่ายปันผลแบบไหนอันนี้ผมไม่รู้จริงนะแต่เขาบอกว่า ChatGPT บอกว่า BTS Gift อะจ่ายปันผลเยอะมากก็คือ20คือ 10% บวกอะแต่ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอางี้เงินเหลือค่อยซื้อแล้วกันก็เลยโอเคแล้วก็เนี่ยวันจันทร์เนี่ยนะครับเดี๋ยววันจันทร์เนี่ย เราก็จะซื้อตัวของ KTB เข้ามาเพราะ KTB เนี่ยเป็นหุ้นธนาคารนะครับให้ปันผลที่ 7% แต่ผมว่า KTB เนี่ยผมว่า ระยะผ่านไป5ปีเนี่ยผมว่าให้ไม่ต่ำกว่า 5% แน่นอนผมเชื่อว่า KTB อ่ะ ผ่านไป5ปีอ่ะไม่ต่ำกว่า 5% แน่นอนหลังจากนี้คงจะ อยู่ที่ 6-7% เพราะว่ากำไรของธนาคารก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับตามจำนวนคนกู้เงินคนกู้ก็มากขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลังจาก5ปีไปเนี่ยเราต้องพิจารณาว่าเราจะซื้อหุ้นธนาคารต่อเปล่าเพราะว่ามันค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนั่นแหละก็นะครับมา เดี๋ยวเกมผมเจอครับ